สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้เราจะสำรวจหลักคำสอนเรื่องการทรงเลือก ซึ่งเป็นแง่มุมสำคัญของแผนการของพระเจ้าเรื่องการไถ่บาป ตลอดประวัติศาสตร์ พระเจ้าได้ทรงเรียกผู้คนมาหาพระองค์ ผ่านทางพระสัญญาที่พระองค์ประทานแก่ผู้เชื่อในพันธสัญญาเดิม และผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์สำหรับผู้เชื่อในปัจจุบัน หลักคำสอนเรื่องการทรงเลือกเผยให้เห็นว่า ผู้คนจากทุกเผ่า ทุกภาษาและทุกประชาชาติจะมาสู่ความเชื่อที่นำไปสู่ความรอด และจะเป็นส่วนหนึ่งของประชากรของพระเจ้า ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงพระคุณที่มีสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในการทรงเรียกแต่ละคนให้มาสู่ความรอด โดยพระเมตตา พระเจ้าได้ทรงวางแผนที่จะไถ่คนบาปตั้งแต่ก่อนที่โลกจะเริ่มต้นขึ้น บาปได้ทำให้มนุษยชาติเสื่อมทรามลงอย่างลึกซึ้ง จนกระทั่งถ้าไม่มีการแทรกแซงจากพระเจ้าแล้ว ก็จะไม่มีใครแสวงหาพระองค์หรือตอบสนองต่อข่าวประเสริฐได้เลย และการทรงเลือกก็ได้สะท้อนถึงพระทัยของพระเจ้าที่จะช่วยกู้เราจากความตายฝ่ายจิตวิญญาณ พระคัมภีร์สอนทั้งเรื่องสิทธิอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในการเลือกผู้คนให้มาสู่ความรอด และความรับผิดชอบของมนุษย์ที่จะหันมาหาพระคริสต์ กล่าวคือ ข้อเสนอแห่งข่าวประเสริฐขยายไปถึงคนทั้งปวง อย่างไรก็ตาม แต่ละบุคคลจะมาสู่ความเชื่อในพระคริสต์ได้ผ่านทางพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ความอยุติธรรม เพราะพระเจ้าทรงถือว่าทุกคนต้องรับผิดชอบต่อบาปของตนเอง แม้อาจจะยากสำหรับสติปัญญาอันจำกัดของเราที่จะประสานแนวคิดนี้ให้สอดคล้องกันอย่างสมบูรณ์ แต่แนวคิดดังกล่าวก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงพระปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้า เมื่อเราเชื่อในการทรงเลือกอันสูงสุดของพระเจ้า เราก็จะเข้าใจว่าพระเกียรติสิริทั้งสิ้นในความรอดเป็นของพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความสามารถของตนเองในการโน้มน้าวผู้อื่นให้ติดตามพระคริสต์ แต่เราสามารถแบ่งปันข่าวประเสริฐด้วยความมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงทำงานในจิตใจของผู้ที่พระเจ้าทรงเรียก ความเข้าใจนี้จะทำให้เราถ่อมใจและเกิดความกตัญญูต่อพระเมตตาจากพระเจ้าที่เราไม่สมควรได้รับ เราจะประยุกต์ใช้หลักคำสอนเรื่องการทรงเลือกอย่างไร ประการที่ 1 การเป็นสมบัติล้ำค่าของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าสำหรับประชากรที่พระองค์ทรงเลือกนั้น ได้สะท้อนถึงพระทัยแห่งความเมตตาเอ็นดูของพระองค์สำหรับคนบาป ซึ่งหากคุณเป็นผู้เชื่อ คุณก็สามารถชื่นชมยินดีในข้อเท็จจริงที่ว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกคุณให้เป็นบุตรของพระองค์ ขอให้ความลึกซึ้งแห่งความรักของพระเจ้าจูงใจให้คุณมีชีวิตเพื่อพระองค์อย่างเต็มที่ ประการที่ 2 การวางใจในพระปัญญาของพระเจ้า หลักคำสอนเรื่องการทรงเลือกอาจท้าทายความเข้าใจของเรา แต่เราสามารถวางใจในพระปัญญาและวิถีทางของพระเจ้า หากหลักคำสอนนี้ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ ก็ขอพระเจ้าทรงนำคุณเข้าสู่ความจริงของพระองค์ และประทานสันติสุขแก่คุณ ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงประกาศไว้เชื่อถือได้ เพราะพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบในทุกวิถีทางของพระองค์ ประการที่ 3 การแบ่งปันข่าวประเสริฐด้วยความมั่นใจ ไม่มีใครรักคนบาปมากไปกว่าพระเจ้า พระองค์ทรงส่งพระเยซูมายังโลกเพื่อไถ่ผู้คนที่ปฏิเสธพระองค์ และทรงนำพวกเขาให้กลับใจใหม่และหันมาเชื่อวางใจในพระเยซูเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ ในขณะที่เราแบ่งปันข่าวประเสริฐ เราสามารถเฉลิมฉลองพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราเอง และวางใจให้พระองค์ทรงทำงานในผู้อื่น ความรอดมาจากพระเจ้า และเราเป็นเพียงเครื่องมือของพระองค์ หลักคำสอนเรื่องการทรงเลือกไม่ควรก่อให้เกิดความหยิ่งยโส แต่ควรก่อให้เกิดความกตัญญูอย่างถ่อมใจ หลักคำสอนนี้เตือนใจเราว่า เราได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น ไม่ใช่โดยความดีของเราเอง ขอให้เราวางใจในพระปัญญาอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า ขอให้เรายังคงแบ่งปันข่าวประเสริฐต่อไป โดยรู้ว่าพระองค์ทรงกำลังดึงดูดผู้คนมาหาพระองค์ และขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วยครับ สวัสดีครับ